ขอได้ไหมอยากมีอะไรด้วย
อยากได้หรืออยากโดน
<laughs>
เฮ้ย ที่รักมีอารมณ์เหรอคะที่รักมีอารมณ์ใช่ไหม
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับจูนนะคะทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะคะคลิปที่จูนจะทำวันนี้นะคะเป็นคลิปที่ห่างหายจากอะไรต่อมีอะไรมาแบบนานมากๆนะคะทุกคนต้องเกริ่นก่อนละกันนะคะว่าพี่มินน่ะเขาไม่สบายใช่ไหมคะทุกคนคือไม่สบายมารวมเบ็ดเสร็จแล้วที่จูน จำมาคร่าวๆนะคะก็จะประมาณเกือบสามเดือนกันเลยนะคะแล้วก็เรื่องที่ห่างหายนะคะทุกคนก็คือเรื่องแบบ อึบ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 อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> คือจะบอกว่าเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวใช่ไหมแต่จูนอะคือแบบ จะพูดยังไงอะคนเรามันก็คือต้องมีความต้องการป้าทุกคนเออก็ต้องมีความต้องการบ้างป้าไม่ใช่แบบ จะแบบตายด้านอะไรประมาณนี้นะคะก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะจูนก็จะมาหื่นใส่พี่มินนะคะทุกคนหื่นแบบ อะไรแบบนี้อุ้ยน่ากลัวว่ะอุ้ยน่ากลัวว่ะอุ้ยจูนทำตัวอะไรอย่างงี้น่ากลัว <laughs> เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าวันนี้นะคะพี่มินนะคะเขาจะยอมมีอะไรกับจูนไหมนะคะทุกคนเขินนะตื่นเต้นมาพูดอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะทุกคนคือจูนนะไม่ได้ตั้งกล้องแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรเซตอะไรไว้เลยนะคะทุกคนคือเดินออกมาข้างนอกเนาะแล้วก็คิดได้ว่าจะทำคลิปนี้นะคะไม่ใช่คลิปแกล้งนะคะอย่างที่บอกไปนะคะเป็นคลิปแบบความในใจนะคะทุกคนที่จูนรู้สึกแบบ อัดอั้นนะคะทุกคนอยากปลดปล่อยนะคะเดี๋ยวจูนนะคะจะเข้าไปในห้องนะคะแล้วก็หลอกให้พี่มินนะคะออกมาข้างนอกนะคะเพื่อที่จูนจะได้ตั้งกล้องเซตกล้องอะไรประมาณนี้นะคะโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องเป็นพร้อมๆกันนะคะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จูนด้วยแล้วกันนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้จูนในการที่จะได้มีอะไรกับพี่มินคืนนี้ด้วย เขินอะ
เธอ เอาโลมาเข้าบ้านยังไง
เธอเห็นแหนบไหมอ่ะ
มันก็อยู่ในล็อกนั่นแหละ
ก็หาไม่เจอเนี่ย
เอาโลมาเข้าบ้านยังไปเอาเข้าบ้านดิ
โอ้ยทำไมไม่เอาเข้าเล่า
ไปเอาเข้าให้หน่อยฝนมันจะตก
เขาจะถอนขนคิ้วเขาหาแหนบไม่เจอเนี่ย
ไปเร็วไปแป๊บนึง
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้พี่มินก็ออกไปข้างนอกแล้วนะคะเดี๋ยวจูนจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะทุกคนตั้งไว้สองที่ เออ ใช้ไปตามแมวนะคะทุกคนไม่รู้จะมาตอนไหน นานจังวะ นานมาก ไม่มาสักที เจอไหมล่ะ
โอ้นั่งรออยู่นี่
หน้าบ้านเหรอ
หาผมงอกให้หน่อย
อู้หลายอย่าง
หาผมงอกให้หน่อย
เอาเนี่ยมา
หาไม่เจอ อืม
อุ้ย
เอ้ย
เธอ
โทรศัพท์เขาล่ะ
เธอ นะอยู่นู่น เธอ
อะ
เราไม่ได้มีอะไรกันมาหลายวันแล้วนะเนี่ย ไม่ได้หลายวันอะอาทิตย์เดือนก็ว่าได้
แล้ว
เธอไม่รู้สึกอยากบ้างเหรอ
อารมณ์ไหนอะ
ไม่รู้สึกอยากบ้างเหรอ
อะ
ถามจริงๆเราแบบเขาอะเชื่อไหม อันนี้
มีอารมณ์เหรอคะที่รักมีอารมณ์เหรอคะ
<laughs> ฟัง ฟัง
มาค่ะมาที่รักมีอารมณ์เหรอคะที่รักมีอารมณ์ใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่อยากบ้างเหรออะไรประมาณเนี้ยสามเกือบสามเดือนนะเธอไม่สบาย
ไม่ได้ฟังเอาใหม่ไม่เข้าใจเอาเอาใหม่เอาใหม่
เขาบอกว่า โอ้โหเธอไม่ต้องตั้งใจฟังขนาดนี้เขาเขิน
อะไรพูดมา
เขาถามว่าเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรกันมา เกือบสามเดือนแล้วตั้งแต่เธอไม่สบายอ่ะเขาก็ถามเธอว่า <laughs> เธออย่ามองโง่เขาสิ เธอเธอไม่
ว่าไงโจร
เขาถามว่าเธอไม่มีอารมณ์บ้างหรอ
คนอะไรไม่มีอารมณ์
ก็แบบไม่อยากมีอะไรกับเขาหรอ
ถามอะไรเนี่ย
โอ๊ย เขาตัดเล็บเขาตัดเล็บนะสามเดือนเนี้ยเขาตัดเล็บแบบแทบทุกวันอะแล้วคือแบบจนมันยาวแบบว่า สี่ห้ารอบแล้วอะก็คือยังไม่ได้แล้ววันนั้นอะเธอคือแบบเธอปกติดีใช่ไหมแล้วคือเขาก็ไปตัดเล็บตะไบเพราะว่าวันนั้นไลฟ์สดจำได้ไหมที่ไลฟ์สดแล้ว เธอไข้ขึ้นอะวันนั้นอะคือเขาก็นั่งตัดเล็บแบบพูดในไลฟ์สดโชว์เลยว่าแบบเอ้ยตัดเล็บได้แน่ๆได้แน่ๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม
พอไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเมียกูไข้ขึ้นจบ ไม่อยากมีอะไรกับเขาบ้างเหรอ
อะไรวะอยู่ๆก็มาตั้งคำถามอะไรก็ไม่รู้ มันก็ต้องอันอันนี้จริงจังไหม
มันก็ต้อง อยากจริงจังสิเอาพร้อมตัดเล็บแล้วเนี่ยตัดเล็บรอแล้วด้วยเนี่ย
มันก็ต้องอยากมี
มีไหมล่ะมีไหมล่ะ
แต่เขาไม่ค่อยสบายไง
ตอนนี้เธอดีขึ้นแล้ว
ไม่รู้ว่ามันยังเหลืออยู่หรือเปล่าเดี๋ยว
สามสี่วันแล้วเนี่ยเธอแบบแข็งแรงดีปกติมาก
ไม่กลัวติดหรอ
ไม่กลัว
แล้วจะให้เขาทำไง
เอ้าก็ถามว่าเธอเออต้องให้เขาเขาบังคับอะไรเธอไม่ได้อยู่แล้ว
เธออยากได้หรืออยากโดน
เขาอยากได้เธอ
<laughs> เอาเอาเอางี้ก่อนอยากได้หรืออยากโดน
เขาอยากได้เธอเป็นเมีย
เขาก็เป็นเมียเธออยู่แล้วไง
<laughs> น้ำลาย
อะไร อ่ะ
น้ำลายไหล ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
แม่โทรมา
ทุกคนคะเมื่อกี้จุนน่ากลัวไหมน่ากลัวไหมหรือว่ามันก็ basic basic อะเออมันก็แค่ถามปะวะหรือว่าจูนถามแบบ ตรงประเด็นเกินไปค่ะทุกคนโอเคปล่อยมันไม่เป็นไรนะคะทุกคนตอนนี้เขาออกไปคุยโทรศัพท์ แบบอารมณ์กำลังได้เลยอารมณ์กำลังได้เลยเดี๋ยวมารอดูนะคะว่าถ้าพี่มินกลับมาแล้วพี่มินจะยอมจูนไหมนะคะทุกคนบอกแล้วนะคะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแกล้งค่ะเป็นคลิปส่วนตัวเลยค่ะ <laughs> เรื่องส่วนตัวเลยค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวมารอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอบนี้นะคะจูนจะหื่นใส่คนเลยทุกคนแบบจะเล่นใหญ่เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นยังไง รอ รอฉันรอเธออยู่ <laughs> เขินน่าตื่นเต้นนะแล้วคืนนี้มีอะไรกันทำไงอะ ไงอะ พูดเสร็จแล้วเหรอ
อืม
มานี่สิ มานี่สิ นั่งก่อนเดี๋ยวเขามา ไปนั่งตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเขามา
ไปไหน
น่ะไปนั่งตรงนู้น
อะไร
คุยเรื่องคนอื่นเสร็จแล้วก็ต่อไปก็ต้องเรื่องของเราไง นั่งตรงนู้น
เฮ้ย เซ็งว่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้
เธอ
ย
อะไร
อะไร
เอามีอะไรด้วย
แล้วมากระโดดทับทำไม
อยากได้แบบนี้แบบรุนแรง
โอ้เหนื่อยอยู่เนี่ย
อยากมีอะไรด้วยอ่ะ
หืม
อยากมีอะไรด้วย
ฮะ
อยากมีอะไรด้วย
จูนอย่ามาน่ากลัว
ขอขอได้ไหม
ฮะ
ขอได้ไหม
มันก็ได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ไง
แล้วมันตอนไหนล่ะ
จูนเป็นหาอะไรเนี่ย
ตอนไหน
เฮ้ย
ตอนไหนเนี่ย
จูน
เร็ว
ก็ตบให้ซะนี่ไม่ได้สติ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 หรือยังไง
เอาเร็ว โอ๊ย เร็วเร็วเจ็บเนี่ย เร็วเร็ว ตอนไหนบอกมาจะรอ วันนี้ไหม ทำไมทำไมตอนนี้ไม่ได้
อะไร
ทำไมตอนนี้ไม่ได้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมตอนนี้ไม่ได้อ่ะ
จะเป็นอะไรวะเนี่ย
เร็วอยากมีอะไรด้วย
อืม อืม เอาเลย มาเข้ามา
เดี๋ยว
อืม อะไร มา
เดี๋ยววันโป๊
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยววันโป๊ เดี๋ยวโป๊แล้วถอดซิปลงมาทำไง
มาเนี่ย มาจูนอยากเล่นใช่ไหมมามา
เดี๋ยว
อืม อะไรวะเดี๋ยวอยากได้เดี๋ยวไม่อยากได้
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ทำอย่างก็ไม่เคยเห็น
อุ้ยเขาเคยเห็นแต่คนอื่นไม่เคยเห็น
อยู่ในห้อง
ใช่อยู่ในห้อง
แล้วเธอก็ขอเขาเขาก็ให้เธอแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ให้
อืม
สัญญาก่อนว่าคืนนี้ได้
อะไร
สัญญาว่าคืนนี้ได้
ถ้าบิวได้ก็เอาไปเลย
สัญ สัญญา
ไม่เอา
โอ้ถ่ายห้ามห้ามมาดึงอย่างนี้ไม่เอามันโป๊
ปกติไม่เห็นเป็นไร
เป็น
ไม
คน่เยอะ
ไม่เยอะ
เยอะ
โอ้ยเรื่องมากว่ะน่ารำคาญ
นู่น นู่น หันไปดู แล้วก็นู่นหันไปดู
อะไร
ถ่ายคลิป <laughs> ก็คือใส่เธอไงเธอบอกแล้วว่าคืนนี้ได้
อะไรอ่ะ
เธอบอกว่าคืนนี้ได้ ทุกคนเป็นพยานเป็นพยานนะคะทุกคนทุกคนเป็นพยาน เป็นพยาน ทุกคนเป็นพยานให้ด้วยนะคะว่าเมื่อกี้พี่วินบอกว่าอะไร เขาไม่ได้แกล้งด้วยนะที่เขาขอ
สวยปะน่ะเมื่อกี้
อะไร เขาไม่ได้แกล้งด้วยนะที่เขาขอเธอเมื่อกี้
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรเรายังไม่รู้เลยทำอะไรไม่ได้รู้สึกว่า โดนแกล้งอะไรเลย
ใช่เพราะว่ามันคือเรื่องจริง มันคือชีวิตจริงที่ฉันขาดมานาน
แล้วเธอก็ทำแบบนี้ออกจะบ่อย
ได้ได้ไหม
ฮะ
เออ
คืนนี้ก็เช่นกัน
ทำไมอ่ะ วินกวนตีนน่ะวินกวนตีนน่ะไม่เอาอ่ะทุกคนอะไรวะ ทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จูนสำเร็จประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ต้องรอดูคืนนี้ว่าจะยังไงว่าจะยอมไหมหรือว่าจะยังไงนะคะทุกคน
แล้วจะมาบอกอีกรอบนึงเหรอ
ไม่บอกแล้ว <laughs> แต่จะมาบอก เมื่อกี้
คิดว่าจะมาบอกอีกรอบนึง
เมื่อกี้เกือบเกือบไอ้นี่แล้วอ่ะหวาดเสียวแล้ว <laughs> เธอดึงซิปลงใจเสียเลยกะจะแบบว่าทำ
ทำไมอ่ะ
รู้ไหมว่าเขาบอกกับทุกคนว่าอะไรต้นคลิปอ่ะคือเขาบอกว่าเขาจะหื่นใส่เธอแล้วเมื่อกี้เขาดูหื่นไหม จริงเหรอ
ปกติเธออะ ชินแล้ว
ก็ทุกคนไม่เคยเห็นไงทุกคนไม่เคยรู้อันนี้มันคือชีวิตจริงเลยนะคะคือจูนทำแบบนี้จริงๆเรื่องจริงเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่ได้นะคะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จูนด้วยละกันนะคะทุกคน
อะไร
เกือบเกือบอยู่แล้วเชียวเกือบอยู่แล้วเชียว โอเคไปแล้วบ๊ายบาย คืนนี้เจอกัน นะจ๊ะ
อืม